สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเลาะไปเรื่อย วันนี้เราจะออกไปล่า สัตว์ป่ากันนะครับ ตอนนี้เราอุปกรณ์แล้วก็พร้อมแล้ว ไปครับ ไปด้วยกันเลย แดดร้อนมากเลยครับ ครับ เราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ สัตว์ใหญ่ครับ ได้มาสองตัวครับวันนี้ เราชมเมนูนะครับ ก้อยช้างครับ โอ้ แดดร้อนมากเลยครับ ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้า มีมันเข้าครับ โอเคครับผม